พี่โตนะครับเหล่าทบนะครับพี่ก็จะมาเล่าประสบการณ์ของพี่ให้ฟังนะครับพี่ครับใช้เวลาเตรียมตัวสอบเตรียมทหารใช้เวลา ห้า เดือนครับน้องๆฟังไม่ผิดครับ ห้า เดือนจริงๆครับ ห้า เดือนที่ผ่านมานี้ครับพี่ตั้งใจเรียนนำสิ่งที่อาจารย์สอนครับมาเขียนลงในสมุดอีกทีครับข้อไหนที่พี่ไม่เข้าใจครับพี่ก็เขียน step ไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับว่าพี่ทำยังไงนะครับพี่ก็นำโจทย์ทั้งหมดนะครับไปทำที่โรงเรียนทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดเลยครับเพราะว่าพี่เชื่อว่าในระยะเวลา ห้า เดือนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่ได้นะครับแต่ก่อนนะครับพี่เป็นคนไม่เอาไหนเลยครับพี่เป็นเด็กหลังห้องพี่ได้ปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่าพี่จะตั้งใจเรียนพี่จะนั่งหน้าห้องพี่จะทำทุกอย่างให้ติดสุดท้ายนะครับพี่ก็สามารถทำได้สำเร็จครับในระหว่างการสอนนะครับพี่ก็ตั้งใจดูครับข้อไหนที่ไม่ได้พี่ก็วงไว้เลยครับแล้วก็พี่จะมาไล่ทำหนึ่ง สอง สาม สี่ครับไล่เขียน step ครับว่ามันทำยังไงแล้วก็เวลาพักอะครับส่วนใหญ่พี่ก็แค่ไปซื้อน้ำมากินครับแล้วพี่ก็นั่งทำโจทย์ต่อเลยครับพี่ไม่ปล่อยให้เวลาพักเสียเปล่าครับตกเย็นนะครับพี่ก็ไปซ้อมพละครับกลับบ้านมาพี่ก็นั่งทำโจทย์ข้อที่วงไว้ครับชีวิตในตอนนั้นนะครับพี่ก็คิดว่ามันหนักมากเลยครับแต่ว่าพี่ก็ผ่านมันมาได้นะครับแล้วพี่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนก็จะสามารถผ่านมันมาได้เช่นกันครับพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับให้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งปวงครับเวลาที่อีกไม่กี่เดือนเนี่ยมันมันผ่านไปไวจริงๆครับเวลามันย้อนกลับมาไม่ได้นะครับอย่าเอาเวลามาแลกกับเวลานะครับพี่ฝากน้องๆทุกคนไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ